สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาชมหลวงปู่ทวดอีกหนึ่งรุ่นนะครับเนาะ เป็นพระพิธีดีน่าเก็บ รักษาน่าเก็บมาใช้นะครับเนาะ ปลุกเสกสองวาระครับผมพระองค์นี้ ปลุกเสกวาระแรกกที่วัดช้างให้ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ มีท่านอาจารย์นองเป็นประธานในพิธี วาระที่สองก็ปลุกเสกที่วัด พระแก้ว เกจิสมัยนั้นก็มีกันหลายองค์หลายท่านผมก็จำมาไม่หมดนะครับเนาะ อันนี้ข้างหลังจะมีเลขหนึ่งสามตัวก็คือ เขาเรียกรุ่นกระทรวงกลาโหมครบหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปี เป็นพระที่พิธีใหญ่ ที่ ก็สามารถนำมา ขึ้นคอได้สบายๆแล้วนะครับเนาะ รุ่นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีนี่ก็มีเยอะมีหลาย รุ่นหลายเนื้อหลายแบบ อันนี้ผมก็ได้มาหนึ่งองค์ แต่ถ้าใครไปเจอก็อย่ามองข้ามเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นพระดีพิธีใหญ่ สำหรับท่านที่มองหาหลวงปู่ทวดที่ พูดถึง ราคายังไม่แพงเนาะครับเนาะแต่พิธีดี อันนี้ก็ ปลุกเสกสองวาระ นี่แหละครับถ้าใครเห็นก็ อย่ามองข้ามเนาะครับเนาะ ปลุกเสกดีพิธีดี ผมก็ได้มาหนึ่งองค์ก็ มาแบ่งๆกันดูนะครับเนาะ ถ้ามีอะไรก็ ต่อไปผมก็จะมารีวิวให้ท่านได้ชมอีกนะครับผม ขอบพระคุณที่รับชมครับ